เทศบาล แผนกจัดเก็บ แผนกดูแล แผนกเอ่อ ช่างต้นมงต้นไม้ละสายไฟอะไรนี่เราก็แจ้งเขาได้เนาะ เขาก็ให้แจ้งมีช่องทางการแจ้งอยู่แล้ว ไม่ต้องเอามาประจานใส่หน้าเฟซหรือโพสต์นี้แล้วนะ ก็เหมือนอย่างเอ่อเพื่อนๆเราที่อย่างน้อง ท่านรองท่านพูดให้ฟังนะคะ ที่เป็นเพื่อนกันใน YouTube เนี่ย ว่าต่อจากนี้กฎหมายการแชร์ข่าว fake news การแชร์เรื่องไม่ดีมันจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ น้องตีหวัดดีครับ น้องตีน่ะ ปิดสวนเลยใช่ไหมพี่เห็นตะกี้เราอยู่ในช่องของเสียเด่นเนาะขอบคุณมากๆเลย เอ่อปีนี้พี่ได้กินผลไม้ดีๆเยอะเลยค่ะ ที่ร้านในนี้นะคะเอ่อ พี่สั่งกับญาติที่เขาทำอะโวคาโดอยู่บ้านเขาอยู่พบพระ สวนทุลงทุเรียนบอกห้ามส่งอะไรมาหาฉัน เพราะว่าปีที่แล้วนี่เขาส่งอะโวคาโดกับไอ้ทุเรียนใหญ่มาให้ <laughs> แล้วเคอรี่คงเอาไปเปิดแล้วล่ะ เพราะว่ามันแย่มากเลยกว่าจะถึงเกาะพะงันใช่ไหม อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เพราะว่าเขาจะต้องให้บริษัทเฉพาะส่ง เฉพาะตัวของทุเรียนเท่านั้น บริษัทไหนรับก็คือตรงนั้นเนาะไม่คิดว่าอะไร เขาก็เป็นน้องๆชาวบ้านที่เพิ่งทำสวนน่ะ เออจากเมื่อก่อนเขาทำกุหลาบทำลุยเขาก็เปลี่ยนไปนะไอ้ตรงติดกับพบพระเนาะตรงน้ำตกพาเจริญอำเภอพบพระจังหวัดตาก ก็ไม่ไกลจากที่เขายิงกันตุ้มตั้มนั้นหรอกไม่ค่ะไม่ไกลเท่าไหร่นะเพราะว่าบ้านเขาพอข้ามแม่น้ำก็ถึงแล้วเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ น้องเสียผลิตผลออกมาดีมากเลยนะ ทำให้เราได้ มีเขาเรียกว่าอะไรทำหน้าที่ของแต่ละคนของเราไปนะ เดือนนี้ เริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้สามสิบมิถุนาไปถึงมิถุนากรกฎาสิงหาที่นี่มีการจองสองเดือนนะคะ อยากเห็นหน้าคนจองสองเดือนนี่จังเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงซันญ่าก็จะพยายามให้เขาอยู่ที่นี่แบบเอ่อเงียบๆสบายใจของเขานะคะน่าจะ ซันญ่าน่าจะเพิ่มเอาไอ้พวก เอ่อน้ำขวดใหญ่มาตั้งไว้ด้านนอกให้เขานะคะเพื่อถ้าเขาใช้เราก็จะบอกเขาว่าไอ้กระติกใหญ่เนี่ยถ้าไม่ไปเข็นเอง ก็จะให้คนมาส่งให้นะคะเราก็หักเงินกับเขาไปนั่นแหละให้เขาไป เพราะว่ากระติกใหญ่มันก็ยี่สิบห้าบาทเองนะคะ ต่อต่อหนึ่งกระติกนะคะ ถ้าเขาอยากใช้ก็จะเรียกให้น้องเขามาส่งให้นะ ถ้าเขาอยู่เป็นเดือนจะได้ไม่ต้องไปจ่ายน้ำจากเซเว่น แต่บางคนเขาก็ไม่ไว้ใจนะคะ น้ำกระติกแบบขวดอะ แบบกระปุกใหญ่อะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปซื้อเซเว่นอย่างนั้นก็เป็นความสะดวกที่เราจะต้องไม่ต้องจัดหานะคะ จริงๆแล้วอ่ะซันญ่ามันไม่คุ้มที่เราจะซื้อน้ำขวดแล้วมาตั้งไว้เป็นปีๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าออกไปข้างนอกเขาจะซื้อแถบเซเว่นอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเก็บไอ้พวกสบู่ ไอ้ก้อนที่มัน เอ่อเราซื้อมาเมื่อปีที่แล้วหกกหกก้อนปีนี้ยังไม่หมดเนี่ยซันญ่าไม่ทำนะคะ เพราะว่า เขาต้องการใช้ในสิ่งที่เขาอยากได้ เราจะบอกเขาอธิบายให้เขาตั้งแต่วันแรกเข้ามานะ มันก็ดีอย่างหนึ่ง ปื๊ดขึ้นมาก็จอดแล้วก็ขึ้นห้อง อยากได้อะไรมาก็มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถามซันญ่าเธอมีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นป้ายให้ดูนะคะ ก็จะมีเงิน เข้าแล้ว ช่วงเดือนนี้เนาะ ใกล้สิ้นเดือนวันนี้มันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม เดี๋ยวก็จะไปกวาดกวาดปัดปัดให้มันไม่มีฝุ่น แล้วก็ล้างกระจังหน้าไอ้ กากของแอร์กับพัดลมนะคะ เอาพัดลมลงมาเช็ดซะหน่อยเนาะ ก็ถ้าบ้านไหนเขาเปิดเอาแต่พัดลมอย่างเดียวไม่เอาแอร์ แล้วก็เอาพัดลมเข้าไปตั้งไว้ อีกตัวหนึ่งเป็นพัดลมตั้งที่เรามันตั้งแล้วมันไม่มีอะไรไม่มีคนใช้ เอาไปตั้งเผื่อเขาจะใช้สักสองตัวช่างมันเนาะ ก็จะบอกเขาว่าแค่อย่างเดียว ถ้าไม่ปิดพัดลมฉันจะยกคัทเอาท์นะคะ เล่าให้เขาฟังแบบนั้นเนาะ ขอบคุณน้องเสียหนับนะที่ มาเปิดดูนะคะ พี่ตั้งใจว่าอยากให้คนมาฟังพี่คุยแล้วสามารถไปฟัง